ถึงเป็นแมลงวันก็ประสบความสำเร็จได้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ทุกคนต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น แต่มีบางคนกลัวความผิดพลาด กลัวความล้มเหลว จึงไม่ลงมือกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไป เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนี้มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น วันนี้ให้คุณนำขวดโหลมา2ขวด ขวดแรกใส่แมลงวัน ขวดหนึ่งใส่ผึ้งลงไป ในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วนอนขวดลงมา โดยให้ก้นขวดนั้นหันไปทางหน้าต่างที่มีแสงลอดส่องเข้ามา ใครๆก็คิดว่าผึ้งจะต้องออกได้หมดและไวกว่าแมลงวัน เนื่องจากว่าผึ้งมีตรรกะในการใช้ชีวิตที่ดี โดยที่เวลาที่อยู่ในรังผึ้ง ผึ้งจะมองมาข้างนอกว่าที่ไหนมีแสงสว่าง มันจะบินออกมาตรงช่องนั้น เพื่อที่จะออกมาหาน้ำหวาน และก็กลับเข้าสู่รัง มันก็ใช้ตรรกะเช่นนี้เหมือนกัน ผลปรากฏว่าขวดโหลที่ใส่ผึ้ง ผึ้งได้ตายทั้งหมด เนื่องจากว่าอาการบาดเจ็บและอาการที่ขาดอาหารของมันนั่นเอง ส่วนแมลงวันเป็นสัตว์ที่ไม่มีตรรกะอะไร เมื่อมันบินเข้าไปที่ก้นขวด มันไม่สามารถออกได้ มันก็พยายามที่จะหาช่องทางอื่น เพื่อที่จะให้ตัวเองออกมาสู่โลกข้างนอกได้ จนกระทั่งในขวดที่มีแมลงวัน แมลงวันเกือบทุกตัวได้บินออกจากขวดไปได้ แต่ว่ามีแมลงวันน้อยนิดเท่านั้นเองที่ตายอยู่ในขวดโหลนั่นเอง เรื่องนี้จึงเตือนให้เรารู้ว่าบางครั้งคนที่ฉลาดมาก คนที่มีโอกาสและใช้ความสำเร็จในรูปแบบเดิมๆที่เคยทำให้ตัวเองมาสู่ความสำเร็จในปัจจุบันนี้ อาจจะไม่ได้ทำให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จในอนาคต หรือได้รับการยอมรับเช่นเคยเหมือนที่ผ่านมา เช่นเดียวกัน โลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยไม่หยุดนิ่ง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นบางครั้งเราเองต้องคิดนอกกรอบ และต้องลงมือกระทำกับมันในวิถีทางที่แปลกใหม่ออกไป มันอาจจะทำให้เราเองประสบความสำเร็จ และมีทักษะในการแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม จนกระทั่งทำให้เราเองไปสู่ความสำเร็จ โดยที่เราเองไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ ทุกทฤษฎีสามารถที่จะถูกเขียนใหม่ขึ้นได้ต่อเนื่อง ถ้าเราเองเป็นคนที่ลงมือกระทำและสามารถที่จะวิเคราะห์ทฤษฎีนั้นให้สู่ความเป็นเลิศกว่าทฤษฎีเดิมที่ผ่านมา เราจึงเรียนรู้ความผิดพลาด ปรับปรุงสิ่งที่เราเคยทำอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วเราเองจะกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ วันนี้เราไม่ต้องเป็นแมลงวัน แต่เราออกนอกกรอบจากสิ่งที่เดิมที่เราเคยทำอยู่ เราก็สามารถประสบความสำเร็จในทิศทางและวิถีของเราได้อย่างแน่นอน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ